คริสเตียโนโรนัลโดนะครับออกมาวิจารณ์ทางเอริกเทนฮากครับบอกว่าทัศนะการคุมทีมแมนยูไม่ได้เอาซะเลยครับ ย้อนกลับไปเมื่อวานนี้นะครับก็มีการเปิดบทสัมภาษณ์บางตอนนะครับในการสัมภาษณ์ระหว่างริโอเฟอร์ดินานด์สัมภาษณ์ทางคริสเตียโนโรนัลโดนะครับซึ่งเป็นช่อง YouTube ของเฟอร์ดินานด์ครับโดยบทสัมภาษณ์แบบเต็มตัวครับก็จะมีในวันนี้แหละครับแต่บทสัมภาษณ์บางตอนที่เมื่อวานนี้ถูกเปิดเผยออกมาครับในระหว่างที่คู่ทั้งคู่กำลังคุยกันอยู่นะครับและริโอเฟอร์ดินานด์ก็ถามเรื่องเกี่ยวกับเอริกเทนฮากโดยคริสเตียโนโรนัลโดนะครับก็ตอบนะครับว่า เหมือนที่ผมบอกไปแหละครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นพวกเขาจำเป็นต้องสร้างทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นมาใหม่ทั้งหมดนี่คือความเห็นของผมตัวโค้ชเองพวกเขาพูดว่าพวกเขาไม่สามารถแข่งขันเพื่อเอาชนะแชมป์ลีกและแชมป์แชมเปี้ยนลีกได้โค้ชแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นคุณไม่สามารถพูดว่าคุณจะไม่ต่อสู้เพื่อคว้าแชมป์ลีกหรือแชมเปี้ยนลีกได้หรอกนะ คุณต้องมีหัวใจที่บอกว่าฟังนะ แม้บางทีเราอาจจะไม่มีศักยภาพแบบนั้นแต่ผมก็ไม่สามารถพูดแบบนั้นได้เราจะต้องพยายามและคุณก็ต้องพยายาม ขณะเดียวกันนะครับทางโรนัลโดก็ได้มีการพูดถึงนะครับในเรื่องของรุดฟานนิสรอยด้วยนะครับอดีตเพื่อนร่วมทีมของเขาที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็ตอนนี้นะครับฟานนิสรอยก็กลายเป็นผู้ช่วยของเอริกเทนฮากโดยโรนัลโดก็พูดถึงเรื่องนี้ครับโดยบอกว่าหากเอริกเทนฮากครับฟังรุดฟานนิสรอยบางทีรุดฟานนิสรอยก็อาจจะช่วยเขาได้ผมคิดว่ามันช่วยได้เยอะเพราะเขารู้จักสโมสรและสโมสรก็ควรรับฟังคนที่อยู่ที่นั่น นายเองอันนี้หมายถึงริโอเฟอร์ดินานด์นะครับรอยคีนพอลสโคหรือแกรี่เนวิลไม่ว่าใครก็ตามหรือแม้แต่เซอร์อเล็กเฟอร์กูสันคุณไม่สามารถสร้างสโมสรขึ้นมาใหม่โดยไม่มีองค์ความรู้ไม่มีใครที่ทำงานแต่ในออฟฟิศพวกเขาเข้าใจได้ดี คนที่เข้าใจฟุตบอล เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ คือคนที่อยู่ในห้องแต่งตัวพวกเขารู้ว่าจะจัดการกับนักเตะอย่างไรนี่คือคนที่เข้าใจสิ่งเหล่านี้ดังนั้นผมเชื่อว่ารุดจะช่วยได้เพราะเขาเป็นคนในสโมสรเขารู้จักสโมสรเขารู้จักแฟนบอลหากโค้ชรับฟังเขาผมคิดว่าพวกเขาก็จะพัฒนาสโมสรขึ้นไปได้ทีละนิด และนี่นะครับก็คือบทสัมภาษณ์อันเร่าร้อนนะครับของทางคริสเตียโนโรนัลโดครับที่พูดถึงสโมสรเก่าอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพูดถึงเอริกเทนฮากบอกว่าทัศนะมันไม่เหมาะเลยครับกับการคุมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับแล้วก็พูดถึงรุดฟานนิสรอยด้วยนะครับและเพื่อนๆเลยครับที่กำลังชมคลิปนี้อยู่ครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างเห็นด้วยกับบทสัมภาษณ์ของทางคริสเตียโนโรนัลโดไหมครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับคอมเมนต์ส่งหัวใจเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับสุดท้ายนะครับฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับทุกช่องทางของ บอลทูเดย์ ไว้ด้วยนะครับ